ทุกสวัสดี แมวบางโปนกรุ๊ปแฮนะบัตสวัสดีพี่น้องเพจ Facebook YouTube ด้วยนะครับ เดี๋ยว วันนี้พาพี่น้องไปดู รถไถนะครับคันนี้ซ่อมไปประมาณ น่าจะถึงปีแล้วนะครับนี่ อี ที เก้าห้า นะครับ ก็เดี๋ยวจะไปดูอาการนะครับ เพราะว่า ลูกค้าโทรมาตามว่าเครื่อง เร่งไม่ขึ้นนะครับ แล้วก็ดับไปในที่สุดนะครับ นี่ก็น่าจะไถนา เพื่อจะหว่านข้าวนาปีนะครับ ตรงนี้น่าจะรถใหญ่ลงไม่ได้นะครับ ก็เลยเอาคันเล็กลงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ อี ที เก้าห้า นะครับ เป็นยังไงนะครับ อาการมัน
การมันไม่มีแรงวูบปุ๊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 บ
ดับไปเลย
ดับไปเลย
แล้วก็โทรตามเลยนะครับ
เออ
อี ที เก้าห้า คันนี้ก็ ทำไปหมดหมื่นกว่าบาทนะครับ
เออ
เมื่อกี้ถ่ายน้ำมันเครื่องเหรอครับ
เออผ่านน้ำมันเครื่อง
แล้วน้ำมันเครื่องมันเยอะไหมครับ ตอนถ่ายมา
น้ำมันเครื่องเยอะอยู่เกือบ
เยอะ
เออ
ปกติเนาะ
ปกติ
น้ำมันเครื่องก็เติมไปแล้วนะครับ ไม่ไม่ขาดไม่เกิน เดี๋ยวดูกรองนะครับ โอ้โหดำปิดปีเลยนะครับ กรอง น่าจะ สตาร์ทเครื่องติดถอยหลังบ่อยมากครับนี่ ควันดำเลยนะครับนี่ เดี๋ยว เอาคำไปอย่างนี้เดี๋ยวเอาลงสักหน่อยได้ไหมครับ สูงไป เดี๋ยวดูระดับก่อน เอาให้มันเสมอเสมอก็ได้นะครับ ว่าบนตรังเล็กวะ สูงไปนะ ยันยันถอยหลังอีกได้ไหมครับ ให้โดนขาตั้งมันเลยก็ได้นะ
หรือว่าเราจะลองขาตั้งไหมอ่ะ
เออพอดีมั้งครับเออ เดี๋ยวจะ ให้น้าถือให้นะครับเดี๋ยวลองสตาร์ทดูก่อนนะครับ ปกติดีนะครับ ปกติดีนะครับ เออกลิ่นเหมือนเบนซินเลยครับ เติมเบนซินหรือเปล่าครับนี่
อืมน่าจะเป็นสินเปล่า
โอ้เหมือนเหมือนเบนซินเลยครับนี่
ครับเพิ่งเติมเพิ่งเติมซื้อน้ำมันมาเมื่อกี้
เหรอ
เออ
เติมได้ถึงยี่สิบนาทีไหมครับนี่
ได้ประมาณยี่สิบนาที
พอดีดับไปเลย
เออ
โอ้โดนเบนซินแล้วครับนี่
อืม
ตายแล้วพี่น้องทำไงถ่ายทิ้งนะทีนี้
ถ่ายทิ้งเนี่ย
โอ้ แล้วที่แรกมันมีอาการยังไงนะครับ
มันมีแค่สะดุดบุ๊บบุ๊บบุ๊บมีแรงแค่นั้นแหละ
อ๋อน้าก็โทรมา
อืม
ให้มาดูนะครับ
เออ
อะไรอะไรมันก็ปกติหมดนะครับ
ปกติ
เจอเบนซินแล้วทีนี้ ดูจากกลิ่นนี่ เอาแล้ว ถ่ายแล้วทีนี้ครับ ไม่น่ามีอะไรเครื่องปกตินะครับ
อืม
เดี๋ยวมาดู เดี๋ยวมาดูใกล้ๆนะ เบนซินจริงหรือเปล่า โอ้เบนซินร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ เติมปุ๊บนี่น่าจะ อาการสักไม่เกินสิบยี่สิบนาทีน่าจะออกอาการ
อืม
แต่ก็ไม่ไม่ได้ชะล่าใจเนาะ
เออ
คิดว่าเครื่องน่าจะเสียนะครับ
เออ <laughs>
<laughs> ไม่ไม่ใช่นะครับนี่เติมเติมน้ำมันผิด เดี๋ยวถ่ายไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวถ่ายน้ำมันไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวถ่ายน้ำมัน ก่อนนะครับนี่ถ่ายตรงนี้แล้วก็เรามาถ่ายตรงนี้นะครับ ถ้าอาการ เจอน้ำมันเบนซินแบบที่ไม่รู้ตัวอย่างนี้นะครับ ก็ว่าอยู่เครื่องซ่อมหมดเป็นหมื่น ก็คงจะไม่น่าเสียไวขนาดนี้นะครับก็ไม่ค่อยได้ใช้งานด้วยเนาะครับ
ไม่ค่อยได้ใช้งานด้วย
ดูจากไอนะครับสังเกตง่ายๆก็เห็นไอมันออกเลยนะครับนี่ แต่พี่แกก็ไม่ได้มั่นใจว่า เติมน้ำมันผิดเนาะ
อืม
<laughs> ไม่มีแรงไปเลย
เออไม่มีแรงเลย
ควันขาว
ควันขาว
ไหมควันขาวหน่อย
อ่า
ก็ เดี๋ยวจะทำคลิปไว้นะครับเติมน้ำมันเบนซิน เห็นตาวันก่อนนี่อยู่ ขอนแก่นโทรมานะครับ ไม่รู้เหมือนกันตัวนั้นไปซื้อน้ำมันเบนซินให้หลานไปซื้อหรือเปล่าไม่แน่ใจเอามาเติม ไถนาก็ยังไม่เสร็จนะครับเหมือนกันแบบนี้เลย เขาก็จะรีบหวานมาเจอน้ำมันเบนซินที่นี่ตาแกก็ ไปแกะปั๊มเล่นนะครับ แกะปั๊มแล้วก็แกะตรงนี้ ก็ทำไม่ได้ก็โทรมาโทรมาช้าไปก็ตาแกะไปหลายที่แล้วนะครับ ก็ที่จริงถ้าเจอน้ำมันนี่ก็แค่ถ่าย ถ่ายน้ำมันให้หมดนะครับ ก็คลายน้ำมันตรงนี้ออก ให้หมดนะครับ ตรงน็อตเบอร์สิบเจ็ด แล้วก็เติมน้ำมันแล้วก็ให้น้ำมันโซล่ามัน มันไล่อ๋อนี่ได้มาแล้วนะครับโซล่าเติมเลยนะครับ มันก็จะค้างอยู่ในถังนิดหน่อย ก็ไม่เป็นไรนะครับถ้ามีเศษผ้าชุบออกก็ดีนะครับ ไม่มีเนาะ
ไม่มี
เอาแบบตามทุ่งนาเลย เอาเลยครับเติมเลย เดี๋ยวเราจะให้มัน ไล่ ตัวนี้ลิตรลิตรกี่บาทนะครับ เออเมื่อสามเก้ากับห้าสิบกว่าบาทนี่คนละเรื่องเดียวกันเลย <laughs> ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวตัวนี้จะถ่ายทิ้งเลยนะครับมีสิบเจ็ดไหมครับ
สิบเจ็ดไม่มี
ไม่มีมีแต่คลิปล็อกอันเดียว
เออ เออประแจบวก
ไม่ได้กากบาทไม่ได้เลยครับ เดี๋ยวไปคลายกันก่อนนะครับ นี่นะครับคลายตัวนี้นะครับ ก็เอาไว้สัก ห้านาทีก็ได้ครับนี่ เบนซินทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่ต้องเสียดายนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ก็เสียไปร้อยกว่าบาทแล้ว ก็เสียอีกสักยี่สิบบาทก็คงไม่เป็นไรนะครับ <laughs> มาแล้วโซล่ามาแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับก็ล็อกเลย เอา ถ่ายเสร็จแล้วนะครับก็ติดเครื่องดู มันก็จะไม่หมดนะครับ มันจะมีค้างอยู่ในถังเล็กน้อยนะครับ ก็ทางที่ดีถ้าเรามีเศษผ้านี่เราก็ หย่อนลงไปนะครับ เออเริ่มควันขาวแล้วเอ้ยควันดำบ้างแล้วนะครับ แรกไม่เลยเด้งบาท คาดดูเลยให้มันหนัก เดี๋ยวเดี๋ยวกดดามให้ เดี๋ยวมาลองคาดดูนะครับ ว่ามันจะ มีอาการเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ ไม่มีแรงเลยตะกี้นะครับ
ใช่ครับ
<laughs> เดี๋ยวทีนี้เจ้าของจะไม่มีแรงแล้ว
เออ
รถจะแรงกว่าแล้วทีนี้ ไม่ไม่พับบันไดไอ้นี่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวมันจะติดลมเอา ก็คันนี้น่าจะไม่ต่ำกว่าสามสิบกว่าปีแล้วนะครับ สามสิบกว่าปี สายพานสายพาน แบบนี้ต้องทำลูกเตะเป็นร่องแล้วครับ ไปเลย เอาให้หอบเลยครับ <laughs> มันก็จะต้องมีวูบวาบาบอยู่นะครับ เพราะว่ามันมีเศษน้ำมันอยู่ ก็ยังดีกว่า มีแต่เบนซินนะครับ รอบแรกนี่ โอ้มีปลาด้วยนะครับ เมื่อกี้ไม่ได้แบบนี้เลยบอกครับ <laughs> ไม่ไปเลย ตกใจเลยทีนี้ <laughs> ยิ่งรีบยิ่งช้านะครับ ก็พี่แกก็ทำงานอยู่ต่างจังหวัดด้วยนะครับ นี่เย็นนี่ก็ต้องเดินทาง เช้ามาก็มาหว่านข้าวนี่ เดินทางก็ประมาณหกร้อยกว่าโลนะครับ ก็ต้องกลับไปทำงาน ก็คิดดูนะครับว่า สุดยอดแค่ไหนไม่ได้พักผ่อนนะ ก็มามีปัญหาแบบนี้ก็หมดเลยนะครับ ยิ่งเหนื่อยกว่าเก่าอีกที่นี้นะครับ เป็นยังไงปกติไหมครับ
ไม่มีแรงแล้วคนไม่มีแรงแล้ว
อ๋อ ทีนี้คนก็ไม่มีแรงแล้วนะครับ โอ้น่าจะต้องทำพวกไอ้นี่ให้มันล็อกดีๆหน่อย ตัวยกสายพานกับ ลูกเตะนะครับ มีมีควันออกมีเบนซินหน่อยๆนะครับเมื่อกี้ เอาคลิปนี้ก็มาฝากเพียงแค่นี้นะครับผม ก็ ฝากถึงตาวันนั้นด้วยนะครับ ที่อยู่ขอนแก่นก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเราเติมน้ำมันผิดนะครับ เมื่อกี้พี่เขาก็ไม่ได้เอะใจนะครับ ว่าไปเติมเอาเบนซินนะครับ ก็ถ้าเป็นพวกระบบ ดี ไอ นี่ก็ มีโอกาสปั๊มหัวฉีดเสียหายได้นะครับ แบบนี้นะครับ แต่นี่มันเป็นระบบ อี ที ก็ ไม่เท่าไหร่ แต่ก็หลีกเลี่ยงพยายามอย่าให้เจอน้ำมันเบนซินเจอน้ำหรือว่าเราใช้งานให้น้ำมันแห้งนะครับ เดี๋ยวปั๊มหัวฉีดจะอายุสั้นนะครับ ครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ